ความรู้ที่ดีที่สุดก็คือ รู้ว่าตัวเอง ดีหรือไม่ดีอะไร ชั่วหรือไม่ชั่วอะไร อันนี้ก็ให้สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ก็เอา ภาพที่ผมถ่ายไว้นานแล้วแหละ แต่ไม่ได้สังเกตเห็นนะ ว่าเขามีภาพชัดๆแบบนี้ จริงๆแล้วเป็นก้นของหลวงพ่อเงิน ซึ่งองค์นี้ก็มีภาพอยู่จำนวนมาก ผมเนี่ย เป็นภาพที่ นี่ฮะเป็นภาพนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูพระนะ นี้ชอบผมมีความรู้สึกว่าเขาจะมีเนื้อ ทองคำอยู่เยอะ มีปริมาณทองคำเยอะ มันต้องหงายขึ้นนะ นี่ต้องหงายขึ้นอย่างนี้ฮะ ให้อยู่อย่างนี้ นี่ครับวางอย่างนี้ ตอนถ่ายเนี่ยคว่ำนะครับ แสงลงมาจากข้างบน แล้วก็เกิดแล้วเวลาเอามาดูเนี่ย มันจะมองไม่เห็นนะครับ จะต้องคว่ำภาพนะครับ คว่ำภาพคือถ้าเกิดคุณ หงายพระ เป็นแบบนี้แล้วถ่ายนะ ก็จะไม่ได้เพราะแสงก็ลงมาจากข้างล่าง แสงไม่ได้โผล่มาจากพื้นไม่ได้นะต้องถ่ายอย่างนี้นะ เวลาภาพที่เกิดเนี่ย ดูนะครับว่า ภาพที่เกิดนะเขา เกิดเป็นแบบนี้ แล้วชัดมากนะฮะสังเกตเห็นไหมครับ ดูฟันดูตานะครับ ตาเนี่ย เดี๋ยวผมจะ เมื่อกี้นี้ผมวาดไว้นะเดี๋ยวผมจะเอาออกก็ไล่ๆเอาออกทีละส่วนนะครับ นะครับ นี่ ค่อนข้างชัดเห็นไหม ดูตานะครับเดี๋ยวผมจะไล่กลับไปตา ตาเห็นไหมครับ ดูตานะครับ ผมจะกลับนะครับนี่เอาออก แล้วก็ ดูนะครับ นี่เป็นอย่างนี้นะครับ มีเบ้าตาสังเกตเห็นไหมครับว่ามีเบ้าตาด้วย เห็นไหมครับ เบ้าตา อันนี้จมูกรูจมูก สังเกตที่จมูกนะครับ นี่สันจมูก ปีกจมูกก็มีนะครับ ดูที่หน้าผากนะบริเวณนี้นะครับ หน้าผากบริเวณนี้เขาติด เหมือนเพชรนะครับ ติดเอาไว้ ก็ ขึ้นมาจากนี่มีแสงขาวๆนะขึ้นมาจากนี่ถึงนี่เลยนะครับ เป็นมงกุฎขึ้นไปทางนู้นจริงๆแล้ว หน้าตัวนี้ผมเข้าใจว่าเป็นปี ราศีนะครับ เป็นราศี ปีม้าผมเลย <laughs> ลืมไป ม้าที่ เอาเป็นภาพนี้แหละครับ เป็นภาพนี้เอาจะเป็นยักษ์เป็นอะไรก็ได้นะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะไล่ไปนะครับว่าวาดไว้ผมวาดไว้นิดหน่อยนะครับ วาดไว้นิดหน่อย นี่ริมฝีปากล่างแล้วก็ ตรงข้างแก้มนะครับเนี่ยข้างแก้มเขาทำเป็นลายไว้เห็นไหมครับ ลายไปถึงนี่เลยนะครับนี่ลายก็จะมีต่อกันข้างบนนี่ก็ไอ้ตรงหน้าผากเนี่ย เหมือนเป็นมงกุฎอ่ะจริงๆแล้วไม่ใช่มงกุฎนะครับ เป็น สิ่งมีชีวิตที่มีหน้าผากเป็นแบบนี้ หน้าเป็นคนนะครับมีมงกุฎติดกับหน้าเลยแล้วก็เข่าข้างล่าง สังเกตเห็นเข่าข้างล่างนะครับ เข่าเนี่ยลงมาถึงข้างล่างเลยนะครับลงสุดเลยเนี่ยมาถึงนี่เลย นี่ครับ เนี่ยก็เอามาให้ดูว่าจริงๆแล้วคือองค์นี้นะครับพระองค์นี้ มาดูกันมาดูพระนะครับตรงนี้ ผมยังไม่ได้ นี่ฮะองค์นี้ฮะ พิมพ์ขี้ตานะครับ เวลาถ่ายเนี่ยคว่ำอย่างนี้แล้วก็ถ่ายก็จะมีภาพ ตรงนู้นตรงนี้เยอะแยะสวยๆแล้วก็ชัดแต่งแบบนี้เนี่ยเหมือนไม่มีอะไรนะครับ ผมก็อยากให้ดูนะครับ ใช้มือจับ ก็เลยได้แค่นี้เนี่ยเหมือนไม่มีอะไรเลยเหมือนไม่มีภาพอะไรเลยเห็นไหมครับ องค์นี้ที่มีภาพชัดๆมีเป็นร้อยๆภาพเลยฮะทั่วทั้งองค์เลย ขึ้นอยู่กับแสงเนี่ยต้องใช้ไฟฉายส่องด้วยฮะอย่างภาพที่เมื่อกี้นี้ให้ดูนะใช้ไฟฉายส่องนะครับ ผมมีความรู้สึกว่าพระนี่จะสุกปังนะฮะแล้วก็ไม่มีส่วนไหนสึกเลยนะครับ ตำหนิแม่พิมพ์อะไรเนี่ยไม่ต้องพูดนะผมไม่ได้สนใจเลย นะ นี่ถ้าเกิดจะดูหน้าตรงนี้นะครับที่ผมให้ดูบ่อยๆว่าพระในวงการก็จะเห็นง่ายๆคือดูตรงนี้นะครับ แต่มันจะต้องถูกมุมนะครับต้องถูกทั้งมุมแสงมุมกล้องนะครับนี่ผมไม่แน่ใจว่าจะได้มุมแสงมุมกล้องไหม แต่องค์นี้เขาจะผมตะคริวกิน <laughs> เข่งมากไปหน่อยเปลี่ยนมือ นี่ฮะหน้าเป็นอย่างนี้คุณดูนะแม้แต่คิ้วเขายังมีขนเลยนะครับเนี่ย นี่คือภาพนี้เลยนะครับเนี่ยคือใช่นะฮะเนี่ย เดี๋ยวผมลองขยับเพื่อลองดูฝั่ง ตาขวาด้วยว่าได้ไหม ไม่ใช่นะครับต้องได้ตาเดียวมีตาเดียวนะครับภาพนี้มีตาเดียว บางองค์เนี่ยจะมีสองจะเห็นภาพนี้มีสองข้างนี่เห็นไหมว่าเขาทำเส้นขนที่มือ ที่แขนซ้ายเนี่ยมีเส้นจีวรอยู่นะฮะ จีวรเนี่ยเขาทำเป็นขนตาเห็นไหมครับ ไม่เป็นขนคิ้วฮะขนคิ้วนี่เป็นสีดูนะครับเขาทำไปจนถึงเป็นสีเทาๆขึ้นไปจนถึงจีวรรอยจีวรเห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมขยับนี่ก่อนนะฮะต้องตรงอย่างนี้นะครับ ภาพต้องตรงนะฮะคือสังเกตที่ เข่าที่หน้าแข้งหัวเข่าเนี่ยจะมีเส้นพับ เข่านะครับ เส้นพับระหว่าง ท่อนขาล่างกับเข่ากับท่อนขาบนนะมันจะมีเส้นพับอยู่ เอาเส้นพับเนี่ยไปต่อกับ ที่เข่าขวาเห็นไหมครับ จีวร สบงนะสบงขวา เอาไปต่อกันนะครับนี่ต่อเข้าไปอย่างนี้แล้วมันจะเป็นรูปพอดีฮะ จะเกิดเป็นภาพพอดี นี่ต้องต่ออย่างนี้เห็นไหมครับ ถึงจะเกิดเป็นภาพพอดี นะบางองค์ทำได้นะครับ ถ้าองค์ไหนไม่มีเลยนะไม่ใช่แต่ส่วนมากจะมีทุกองค์ถ้าภาพได้มาแล้วไม่ชัดนะก็ไม่ใช่นะภาพที่ออกมาแล้วมันไม่ตรงไม่สวย ไม่สวยงามไม่มีการตกแต่งรายละเอียดนะก็ไม่ใช่พระแท้นะมันเพราะว่าหลายองค์ทำได้ไปมีภาพคล้ายๆนี้เกิดขึ้นแต่ไม่ใช่พระแท้พอไปดูจุดอื่นแล้วไม่มีเลย จะต้องมีจุดอื่นด้วยนะครับ เนี่ยสีดำนี่เขาแต่งนะครับผมเคยมีพระที่เป็นสีดำเนี่ยเขาก็ใช้ตกแต่งไว้ นะครับ ผมจำไม่ได้แล้วองค์นี้มีไว้ตรงไหน วิธีดูนะครับ แต่สีดำเนี่ยคือสิ่งที่เขาตกแต่งเอาไว้ไปขัดไป เอาออกฮะภาพนั้นจะหายเลยนะครับ ดูที่ หูซ้ายหูขวานะครับเขาก็มีรอยเหมือนจะแต่งไว้เห็นไหมครับ อาจจะเป็นหัวนกอะไรอย่างเงี้ยครับ เอาลองดูหน้าพระดีกว่าผมจะให้ถึง10นาทีนะถ้า YouTube เขาจะให้เกิน10นาทีนะครับถึงจะได้ โฆษณาสำหรับ ทั้งคลิปนะครับ นี่เห็นไหมครับ ดูอย่างนี้มีตาด้วยเห็นไหมครับสีดำเห็นไหมครับเขาทำเป็นตาไว้ ดูสังเกตที่จมูกเขาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ว่าก็เป็นจมูกอะแต่ว่าที่ปากก็ใช่นะครับ ตาใช่ เห็นไหมเขาแต่งไว้อาจจะมีการลบไปด้วยนะครับนี่เปลือกตาก็มีเห็นไหมครับ มือส่ายนิดนึงนะครับ เพราะผมใช้มือจับ แล้วก็ ปรับอย่างนี้ ปรับแสงเนี่ย หน้าเนี่ยอาจจะสวยกว่านี้นะครับ พอดีผมลืมไปว่าต้องใช้แสงด้วย นี้แสงเนี่ยผมอยู่นิ่งๆ ผมไม่ได้ปรับเลย แล้วผมก็ลองปรับดูเพื่อให้เห็นว่ามีตกแต่ง แล้วลองดูด้านนี้นะ ปรับด้านนี้ด้วย ด้านขวา อาจจะเห็นก็ได้นะครับ ด้านขวานี่สวยกว่านะครับ ด้านขวานี่สวยกว่าชัดกว่านะครับ มีเคราด้วยมี จอนใช่ไหมครับ จอนลงมาถึงเคราเลยนะครับ หน้าผาก เถิกนะครับ แล้วก็มีผมสีดำๆนั่นเป็นผมนะครับ จริงแล้วอาจจะชัดกว่านี้นะครับ ต้อง control มากกว่านี้ พอดีผมไม่ได้เตรียมตัว เอาแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ